สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ สิบหก เรามาไปต่อกันในข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลของการเป็นคนชอบธรรม คนจองหองและคนถ่อมใจ ผมอ่านซ้ำๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับบทก่อนหน้านะครับ ก็ไม่ได้รับเรม่าพิเศษอะไร จึงไปต่อในข้อ ยี่สิบ ที่กล่าวว่า ผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง และคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบาย ผมก็รู้สึกพระวิญญาณต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างกับผมในข้อนี้ ผมจึงหยุดแล้วก็อ่านอีกครั้งนะครับ ผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง และคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบาย พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็เฝ้าดูความคิดที่ผุดขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งก็คือเรม่าที่มาจากพระองค์ แล้วผมก็เอา ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ มาภาวนาใคร่ครวญในขณะที่กำลังชงกาแฟเพื่อสุขภาพ แล้วผมก็ดื่มไปใคร่ครวญไป แล้วก็เฝ้าดูความคิดที่มันจะพิงแวบผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจจะคิดนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็มีคำว่าใส่ใจและคำว่าวางใจที่ ประทับใจเป็นพิเศษนะครับ ก็แสดงว่าพระองค์ต้องการจะคุยกับผมเกี่ยวกับคำสองคำนี้นะครับ จึงได้หยุดผมไว้ที่พระคัมภีร์ข้อนี้ แล้วผมจึงเอาคำสองคำนี้มาเป็นหัวข้อสนทนากับพระองค์นะครับ คำว่าใส่ใจ ในพระวจนะ ก็หมายถึงใครที่สนใจหรือเอาใจใส่ถ้อยคำพระเจ้าในคัมภีร์ไบเบิลก็จะมีผลลัพธ์นั่นก็คือชีวิตเขาก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ คำว่าวางใจในพระเจ้าก็คือเชื่อมั่นในพระองค์ ก็จะมีผลลัพธ์คือชีวิตก็จะสุขสบาย สุขสบายไม่ได้หมายถึงร่ำรวยมหาศาล เพราะว่าคนร่ำรวยมหาศาลแต่ไม่มีความสุขสบายก็เยอะนะครับ แต่หมายถึงสบายกายสบายใจไม่ร้อนรุ่มกระวนกระวายเคร่งเครียดนะครับ แล้วผมก็ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเหตุใดการเอาใจใส่ในพระวจนะแล้วจะรุ่งเรือง คือพี่น้องครับผมเองก็เป็นคนช่างซักช่างถาม ผมจึงมีเรื่องมาคุยกับพระวิญญาณได้ทั้งวัน ถ้าคุณอยากจะได้ยินเสียงพระองค์บ่อยๆ คุณก็ควรจะฝึกเป็นคนช่างซักช่างถามนะครับ ถามไปเรื่อยๆ เห็นอะไรก็มาถาม อ่านอะไรได้ก็มาถาม ดูอะไรได้ก็มาถาม ถามไปเรื่อยๆนะครับ ใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้คำตอบคือ เฝ้าเฝ้าดูแล้วไม่เห็นมีความคิดอะไรปิ๊งแวบผุดขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะคุณยังไม่คุ้นชินกับเสียงของพระองค์นะครับ แต่ว่านานๆเข้าคุณก็จะค่อยๆได้ยินนะครับ จะมีความคิดที่คุณไม่ตั้งใจคิดผุดขึ้นมาเองเป็นระยะ อาจไม่ใช่ตอนที่คุณตั้งคำถาม แต่มาปิ๊งแวบเอาตอนอาบน้ำหรือเวลาอื่น ตอนที่จิตใจคุณสงบก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นการฝึกรู้ทันความคิดว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ จึงเป็นเรื่องสำคัญแรกสุดที่จะทำให้คุณได้ยินพระสุรเสียงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ค่อนข้างจะรู้ทันความคิดที่ปิ๊งแวบขึ้นมาเองบ่อยๆนะครับ บางครั้งก็ทันทีทันใด บางครั้งก็ผ่านไป สี่ห้า นาทีแล้วค่อยรู้ตัวว่าเมื่อกี้เราคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ไม่เคยฝึก ไม่เคยเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมก็จะไม่รู้ทันความคิดเลยนะครับ จะคิดนั่นคิดนี่โดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ตลอด เพราะว่าความคิดมันก็ผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่เคยเฝ้าดูความคิดจึงไม่รู้ทัน เมื่อมาเฝ้าดูแล้วก็ได้รู้ว่าความคิดไหนมาจากพระวิญญาณ หรือมาจากจิตใต้สำนึก ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ มาจากพระวิญญาณกับมาจากจิตใต้สำนึก ความคิดที่มาจากจิตใต้สำนึกก็มักจะเป็นความคิดที่มาจากเนื้อหนังนะครับ เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลง ซึ่งก็เป็นตัวตนเก่าของคุณและผมนั่นแหละครับ ส่วนความคิดที่มาจากมารก็เป็นความคิดที่ปฏิเสธต่อต้านพระเจ้านะครับ ถ้าคุณใส่ใจเวลาเพื่อนคุณพูด มันก็แปลว่าคุณตั้งใจฟังและให้ความสำคัญกับถ้อยคำที่เขาพูดออกมานะครับ โดยคุณก็ไม่ได้ฟุ้งซ่านใจลอยคิดเรื่องอื่น ดังนั้นคำว่าใส่ใจพระวจนะก็หมายถึงคุณตั้งใจฟังและให้ความสำคัญกับถ้อยคำในไบเบิลที่เรียกว่าโลกอส แล้วคุณก็จดจ่อรับเรม่าพิเศษ คอยสังเกตเฝ้าดูความคิดที่ผุดขึ้นมา ซึ่งเป็นเสียงที่มาจากพระวิญญาณ แล้วคุณก็ทำตามนั้น มันก็จะทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่แปดข้อห้าที่กล่าวว่า เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ เห็นไหมครับพี่น้อง ก็มีคำว่าปักใจ ซึ่งก็คือสนใจเอาใจใส่หรือหมกมุ่นนั่นเองแหละครับ ถ้าคุณสนใจหรือหมกมุ่นแต่เรื่องทางเนื้อหนัง คุณก็บรรจุข้อมูลค่านิยมโลกโลกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณทุกๆวัน คุณก็จะยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนังนะครับ ความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้คิด ก็จะวนเวียนอยู่แต่ในเรื่องกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลง แต่ถ้าคุณปักใจหรือสนใจพระวจนะซึ่งเป็นของพระวิญญาณ ก็หมายถึงคุณบรรจุถ้อยคำพระเจ้าลงไปในจิตใต้สำนึก ความคิดคุณก็จะวนเวียนอยู่แต่ถ้อยคำพระเจ้า และพระวิญญาณก็จะนำถ้อยคำพระเจ้านั้น มาทำให้คุณระลึกได้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม และก็จะทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามพระสัญญานะครับ พี่น้องที่รักครับเวลาเฝ้าเดี่ยวพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มักจะทำให้ผมระลึกได้ถึงพระวจนะข้อนั้นข้อนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือการสนทนาคุยกับพระองค์นะครับคือพระองค์ก็จะส่งความคิดที่เกี่ยวกับพระวจนะข้อนั้นข้อนี้ให้ปิ้งแวบขึ้นมาเองโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะคิดนั่นก็คือพระองค์กำลังคุยกับผมนะครับ ซึ่งมันก็เกิดจากการที่ผมได้ท่องเก็บสะสมพระวจนะไว้ พระวิญญาณ จึงมักจะทำงานร่วมกับพระวจนะเสมอนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ท่องจำเก็บสะสมไว้เลยคุณก็ไม่มีโอกาสจะได้ยินเสียงพระวิญญาณสักเท่าไหร่เพราะว่ามันก็มักจะเป็นเสียงของเนื้อหนังตัวเองหรือไม่ก็เป็นเสียงของมารนะครับตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับพี่น้องในโบสถ์แล้วคุณมีความคิดผุดขึ้นมาเองโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิดว่าจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน คือปิ๊งแวบ คำพูดนี้ขึ้นมาในใจนะครับก็แปลว่าพระวิญญาณกำลังพูดกับคุณนะครับจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกันถ้าแม้ผู้ใดมีเรื่องราวต่อกันก็จงยกโทษให้กัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดยกโทษให้ท่านฉันใดท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกันอยู่ในโคโลสีบทที่สามข้อสิบสามนะครับ นี่ก็คือความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจคิด แล้วก็เป็นความคิดที่กระตุ้นให้คุณยกโทษให้อภัยแก่คนอื่น และก็ให้พลังแก่คุณด้วยในการที่จะให้อภัยนั้น มันก็คือเสียงที่มาจากพระวิญญาณแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นความคิดที่ชักนำให้คุณโกรธแล้วก็อยากจะแก้แค้นมันก็จะขัดแย้งกับพระวจนะนะครับ ดังที่เปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่สิบสองข้อสิบเก้าที่ว่าอย่าแก้แค้น คือเมื่อมันมีความคิดที่ขัดแย้งกับพระวจนะและกระตุ้นให้คนลงมือทำการแก้แค้นอย่างสะใจนั่นก็คือความคิดหรือเสียงที่มาจากเนื้อหนังของคนเองนั่นเอง พี่น้องครับไฮไลท์สำคัญก็คือคุณจะต้องรู้ทันความคิดที่มันปิ้งแวบผุดขึ้นมาเองโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจคิดนะครับ ชาวพุทธเขาเรียกว่ามีสตินะครับ เมื่อคุณรู้ทันความคิดแล้วว่าคุณกำลังคิดอะไรคุณกำลังคิดจะแก้แค้นคุณก็รู้ทันทีว่าเป็นความคิดที่มาจากเนื้อหนังตัวตนเก่าของคุณและเมื่อคุณรู้ทันก็ให้คุณอธิษฐานสั่งขับไล่ความคิดแก้แค้นออกไปแล้วอธิษฐานขอความรักของพระเจ้าที่ปราศจากเงื่อนไขความรักที่รักได้แม้แต่ศัตรูให้หลั่งไหลเข้ามาแทนที่ ก็จะทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมพฤติกรรมของคุณได้ทันไม่บานปลายไหลออกจากความคิดไปเป็นการกระทำผิดบาปนะครับ แบบนี้แหละครับที่เรียกว่าดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง คุณจะทำได้แบบนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกรู้ทันความคิดที่ไม่ตั้งใจจะคิดก่อนนะเลยนะครับคุณต้องมีสติรู้ทันความคิดที่มันปิ้งแวบผุดขึ้นมาเองให้ได้ซะก่อนนะครับใช้เวลาฝึกอยู่สักระยะหนึ่งนะครับผมเองก็ฝึกอยู่เป็นเดือนเป็นปีแหละกว่าจะรู้ทันนะครับความคิดที่ปิ้งแวบผุดขึ้นมาเองนี่แหละครับมันจะผสมไปด้วยความคิดดีหรือความคิดไม่ดีสลับกันไปทั้งวัน ถ้าคุณว่องไวในการที่จะรู้ทันความคิดคุณก็จะตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ ถ้าคิดดีคิดบริสุทธิ์มันก็มาจากพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นความรักและเป็นความดีความบริสุทธิ์ ถ้าคิดไม่ดีไม่บริสุทธิ์มันก็มาจากเนื้อหนังตัวเองหรือไม่ก็มาจากมาร ถ้าคุณว่องไวรู้ทันว่าคิดไม่ดีแล้วก็ให้รีบอธิษฐานขอพระเจ้าขับไล่ความคิดไม่ดีออกไป และอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้คนระลึกได้ถึงพระวจนะ แล้วความคิดดีๆจากพระวจนะก็จะเข้ามาแทนที่ คุณจึงไม่ไปลงมือทำบาปแก้แค้นเขาไงล่ะครับ ลักษณะการทำแบบนี้มันไม่เหมือนกับคนเคร่งศาสนานะครับ คนเคร่งศาสนาก็จะไม่ว่องไวต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่อธิษฐานขอพลังจากพระวิญญาณ จึงไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเลย เขาดำเนินชีวิตตามบัญญัตินะครับ โดยปราศจากความสัมพันธ์กับพระวิญญาณ เขาจึงใช้พลังของตัวเองในการพยายามทำให้ได้ตามบัญญัติ เปาโลจึงเรียกว่าตกเป็นทาสของบัญญัติไงล่ะครับ ก็กลายเป็นคริสเตียนศาสนา เหมือนคริสเตียนที่เมืองกาลาเทียนะครับ สมัยนี้ก็ยังมีเยอะนะครับคริสเตียนศาสนา ซึ่งก็คือคริสเตียนที่ยังไม่รู้วิธีที่จะฟังเสียงของพระวิญญาณ แล้วก็พึ่งพาพลังของพระวิญญาณในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามน้ำพระทัย ก็เอาแต่พยายามทำตามธรรมบัญญัติด้วยกำลังตัวเอง คริสเตียนศาสนาจึงน่าสงสารมากนะครับ เพราะชีวิตก็จะแห้งแล้งขาดพลัง เคร่งเครียด แล้วก็ชอบตำหนิติเตียนคนอื่นว่าทำตัวไม่บริสุทธิ์ได้เหมือนเขา กลายเป็นแบบพวกธรรมจารย์ฟาริสีนะครับ ส่วนคริสเตียนเนื้อหนังก็จะเป็นคนละแบบกับคริสเตียนศาสนานะครับ เพราะว่าเขาก็จะคอยตามความต้องการของเนื้อหนังตลอด ดำเนินชีวิตตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง ซึ่งเต็มไปด้วยกิเลสตัณหานะครับ ก็เป็นเหมือนคริสเตียนที่เมืองโครินธ์ไงล่ะครับ พี่น้องที่รักครับ ทั้งคริสเตียนศาสนาและคริสเตียนเนื้อหนัง จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ฝึกที่จะรู้เท่าทันความคิดของตัวเองที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจจะคิด แล้วก็เลยทำให้คล้อยตามความคิดนั้นๆไปโดยไม่รู้ตัว จึงเกิดเป็นพฤติกรรมที่ผิดบาปโดยอัตโนมัติ มารู้ตัวอีกทีก็ทำบาปไปแล้ว แล้วก็จะต้องมาสารภาพบาปอยู่ล่ำไปวนลูปอยู่ตลอดนะครับ แต่สำหรับคริสเตียนที่ใส่ใจในพระวจนะเหมือนที่โซโลมอนกล่าวในสุภาษิต ข้อนี้ เขาก็จะท่องและก็ภาวนาพระวจนะไว้เสมอ แล้วก็เฝ้าปักใจอยู่กับพระวิญญาณ ก็จะทำให้รู้ทันความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจจะคิดตลอดทั้งวันก็จะรู้ตัวรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าความคิดไหนมาจากพระเจ้า ความคิดไหนไม่ใช่ จึงทำให้รู้ตัวก่อนที่จะลงมือทำบาปอะไรไป เมื่อรู้ตัวแล้วนะครับ ว่ากำลังมีความคิดที่มาจากเนื้อหนังหรือมาจากมาร ก็จะรีบอธิษฐานขอพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อขับไล่ความคิดนั้นๆออกไป แล้วก็ภาวนาพระวจนะที่เก็บสะสมไว้ ซึ่งพระวิญญาณก็จะช่วยให้ระลึกได้ พร้อมกับอธิษฐานขอพลังของพระวิญญาณในการที่จะทำได้ตามพระวจนะของพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักเมื่อผมเริ่มรู้ทันความคิดตัวเองที่ผุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจจะคิด มันก็ทำให้ผมเริ่มว่องไวต่อเสียงของพระวิญญาณ และถ้ารู้สึกว่าเมื่อใด เชื่อฟังทำตามพระองค์ไม่ได้ ผมก็จะไม่พยายามใช้กำลังตัวเอง เพื่อจะพยายามเชื่อฟังให้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะรีบนั่งนิ่งๆ และอธิษฐานขอพระโลหิตพระเยซูคริสต์ชำระล้างความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป และอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาครอบครองอารมณ์ความคิดจิตใจของผมจนเต็มเปี่ยม ซึ่งผมก็มักจะใช้คำว่าแช่อิ่มจุ่มมิดในพระวิญญาณนะครับ สักสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง บางครั้งก็มีภาษาแปลกๆออกมา บางครั้งก็ไม่มี ถ้าไม่ได้มีภาษาแปลกๆออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอเพียงแค่ว่าให้คุณ ยินยอมให้พระองค์ครอบครองอารมณ์ความคิดจิตใจของคนเต็มเปี่ยม สักสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง แล้วความรักของพระเจ้าก็จะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของผมโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระจิตใจผมจนสะอาด แล้วผมจึงลุกไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อไป แล้วความคิดที่จะทำบาปก็มาลายหายไปนะครับ ผมพบว่าการทำบาปหรือทำอะไรที่ผิดต่อน้ำพระทัยพระเจ้าของผม มันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไม่เคร่งเครียดเหมือนคนเคร่งศาสนาด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง ทำให้มีพลังที่จะต่อต้านการทดลองได้ ท่านเปาโลเรียกว่าการดำเนินชีวิตแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั่นเอง คือความคิดก็จะถูกครอบครองด้วยความคิดของพระเจ้าตลอดเวลา จึงไม่มีโอกาสจะทำบาปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่ว่าผมจะเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็มีหลายๆครั้งที่เผลอหลุดเข้าไปในโหมดเนื้อหนัง แล้วก็เผลอทำบาป แต่พอมาเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สะกิดใจให้รู้ตัวว่าทำบาปไปแล้วในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผมก็จะรีบนำมาสารภาพขอโทษพระองค์ แล้วก็กลับใจที่จะไม่ทำอีกนะครับ การกลับใจที่จะไม่ทำอีกไม่ใช่ว่า บอกพระองค์ว่าจะพยายาม บังคับตัวเองให้ไม่ทำไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าทำแบบนั้นมันก็เป็นคนเคร่งศาสนาอีกแล้วครับ แต่ทำยังไงก็โดยการอธิษฐานขอพลังจากพระองค์ให้ผมสามารถต่อต้านการทดลองแบบนั้นได้ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างผมกับพระเจ้าก็จะกลับมาคืนดีเหมือนเดิมนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าขอโทษพระเจ้าแล้วก็จบเรื่องนะครับ ผมก็จะต้องหาทางไปขอโทษคนที่ผมทำผิดต่อเขา แล้วก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำผิดต่อเขาด้วยนะครับ บางคนคิดว่าขอโทษพระเจ้าก็โอเคแล้วสบายใจแล้ว จบแล้ว แต่มันไม่ใช่นะครับ ขอโทษพระเจ้าแล้ว คุณก็ยังจะต้องไปขอโทษคนที่คุณทำผิดต่อเขาด้วย พร้อมที่จะรับผิดชอบที่คุณทำให้เขาเสียหาย ก็เหมือนศักเคียสที่ไปโกงคนอื่นแล้ว เมื่อเขาสำนึกผิดแล้ว เขาก็จะเอาเงินไปคืนให้คนที่เขาโกงมาถึงสี่เท่าเลยนะครับ มันก็เป็นการแสดงออกถึงความสำนึกผิดกลับใจใหม่จริงๆ ซึ่งก็คือการตอบสนองต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เล้าใจให้เขาทำและเขาก็เชื่อฟังพระองค์นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโคโลสีบทที่สามข้อสองที่กล่าวว่าจงเอาใจใส่ในสิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่ในสิ่งที่อยู่ในโลก เห็นไหมครับพี่น้อง เจ้าความคิดที่มันปิ้งแวบผุดขึ้นมาเองโดยคุณไม่ได้ตั้งใจจะคิด และเป็นความคิดที่มุ่งเน้นถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนหมายถึงโฟกัสไปที่พระเจ้าให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางเต็มเปี่ยมด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขชื่นชมยินดีและ มีสันติสุขมันจึงจะเป็นความคิดที่ส่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเป็นเสียงของพระวิญญาณที่พูดกับคุณ ถ้าคุณปิ๊งแวบกับเรื่องราวรักๆใคร่ๆในละครซีรีส์เกาหลีมันก็ไม่ใช่ความคิดที่มาจากพระวิญญาณแน่นอนครับ นอกเสียจากว่าเรื่องราวในละครนั้นมันมีข้อคิดบางอย่างที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์และพระวิญญาณต้องการจะประทานเรม่าบางอย่างให้แก่คุณ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ สิบ ที่กล่าวว่า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า และพระองค์ก็สอนผมว่าความคิดที่มาจากพระองค์นั้นจะกระตุ้นให้ผมนิ่งสงบยอมจำนนต่อน้ำพระทัยและยอมให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นผู้นำของผมนะครับและยอมที่ผมจะเป็นผู้ตาม คือหลายๆ ครั้งผมพบว่ามีความคิดผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจคิดแต่เป็นความคิดที่อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองแล้วก็เป็นความคิดที่ทำตัวเป็นผู้นำของพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้ตาม ความคิดแบบนี้มันก็ไม่ได้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนครับคือถ้ามาจากพระวิญญาณพระองค์จะทำให้คนถ่อมใจยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์เสมอนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยอห์นบทที่สามข้อสามสิบที่กล่าวว่าพระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ข้าพเจ้าจะต้องด้อยลง แล้วพระวิญญาณก็สอนผมว่าความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจคิดเช่นความคิดที่จะยกย่องถวายเกียรติพระเจ้า แทนที่จะแสวงหายกย่องตัวเอง มันจึงจะเป็นความคิดที่มาจากพระองค์นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับพระคัมภีร์ข้อนี้คือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ดที่กล่าวว่าเหตุฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะกินหรือดื่มหรือจะทำสิ่งใดจงกระทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเห็นไหมครับพี่น้อง คือถ้าคุณอธิษฐานขอการตัดสินใจในเรื่องต่างๆแล้วเมื่อคุณได้รับไอเดียปิ๊งแวบอะไรเข้ามาแล้วและไอเดียนั้นเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าก็แสดงว่าส่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วพระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ถ้ามีความคิดใดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจคิดแล้วทำให้ผมมีกำลังใจฮึกเหิมไม่หวาดกลัวไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆด้วยความมั่นใจวางใจความช่วยเหลือจากพระเจ้าความคิดแบบนี้แหละก็ส่งมาจากพระองค์แน่นอนครับ พี่น้องที่รักคุณจะเห็นว่าถ้าคุณเอาใจใส่พระวจนะภาวนาและท่องจำพระวจนะบ่อยๆ โดยเฉพาะพระวจนะที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า คุณก็จะมีความคิดดีๆปิ้งแวบขึ้นมาเองบ่อยๆนะครับ ซึ่งเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ส่งความคิดนั้นเข้ามาในวิญญาณจิตของคุณทำให้จิตวิญญาณของคุณมีพลังไม่แห้งแล้งอับเฉา คุณก็จะไม่หวั่นไหวหวาดกลัววิตกกังวลกับปัญหาใดๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาการงานการเงิน ปัญหาครอบครัว ปัญหาความเจ็บป่วย ปัญหาใดๆก็ตาม เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะส่งความคิดที่มีพลังบวกเข้ามาในจิตวิญญาณของคุณเสมอ แล้วก็จะทำให้คุณหายจากอาการหดหู่ห่อเหี่ยว ท้อแท้ ท้อถอย ซึมเศร้า สิ้นหวังอยากตาย มันจึงทำให้เกิดผลลัพธ์คือ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ และถ้าคุณได้รับความคิดพลังบวกที่ส่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆ ปิ๊งแวบขึ้นมาเองอยู่เรื่อยๆ คุณก็จะเกิดความไว้วางใจพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ ในจิตวิญญาณของคุณ แล้วคุณก็จะมีชีวิตที่สุขกายสุขใจ ดังที่กษัตริย์โซโลมอนกล่าวไว้ในสุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบ ที่เราได้เฝ้าเดี่ยวกันวันนี้นะครับ ที่กล่าวว่า ผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง และคนที่วางใจพระเจ้าจะสุขสบาย พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณอยากจะใส่ใจพระวจนะ เพื่อคุณจะได้รับความคิดปิ๊งแวบที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆ ผมขอหนุนใจให้คุณควรจะคัดเลือกเอาถ้อยคำพระเจ้าจากคัมภีร์ไบเบิลมาท่องบ่อยๆนะครับ มันก็มีถ้อยคำพระเจ้ามากมายที่เป็นถ้อยคำเชิงบวกดีๆนะครับ ตัวอย่างเช่นสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม หรือโรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด หรือฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อ สิบสาม นะครับ แล้วมันก็จะทำให้จิตวิญญาณของคุณมีพลังเข้มแข็งด้วยความคิดที่ส่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เรื่อยๆตลอดทั้งวัน และเมื่อคุณอธิษฐานขอให้พระองค์ครอบครองอารมณ์ความคิดจิตใจของคุณบ่อยๆ แช่อิ่มจุ่มมิดในพระวิญญาณของพระองค์ตลอดเวลา มันก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น คุณจะมีความรักความชื่นชมยินดีและสันติสุขที่มาจากพระองค์ จนล้นหลั่งไปสู่คนอื่น แล้วสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับ คุณก็จะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ และจะสุขกายสุขใจด้วย ดังที่โซโลมอนกล่าวไว้ในสุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบ นี้นะครับ เอาละครับ มาร่วมสนุกกัน เพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าอะไรบ้าง ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้เข้าใจคำว่าผู้ที่ใส่ใจในพระวจนะจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วหรือยัง คุณเข้าใจคำว่าผู้ที่วางใจพระเจ้าจะสุขสบายแล้วหรือยัง มีเรม่าพิเศษอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกคุณเป็นส่วนตัวกับชีวิตปัจจุบันของคุณ ลองทบทวนตัวเอง คุณใส่ใจในพระวจนะมากน้อยแค่ไหนแล้ว คุณท่องจำข้อพระคัมภีร์สำคัญสำคัญไว้ได้บ้างแล้วหรือยัง คุณรู้ทันความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจจะคิดแล้วหรือยัง คุณรู้วิธีแยกแยะว่าอะไรเป็นความคิดมาจากพระเจ้าหรือมาจากเนื้อหนังหรือมาจากมารแล้วหรือยัง คุณเป็นคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณหรือเป็นคริสเตียนเนื้อหนังหรือเป็นคริสเตียนศาสนาครับ เข้าเฝ้าเอ่อเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ให้คุณหยุดและอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรับรู้นะครับแล้วก็พิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อเพิ่มพูนสติปัญญาความเข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องมากขึ้นแล้วก็พึ่งพาพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยได้อย่างครบบริบูรณ์แล้วพระองค์ก็จะนำทางคุณก้าวไปสู่ท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้อาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ